สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความมีจิตใจดีนะคะ มีความอ่อนโยนในตัวเอง มีออร่านะคะ ที่มีความใจเย็นใจดี ทำให้คนรอบข้างนะคะ รู้สึกสบายใจมากขึ้น การงานนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับการดูแลเอาใจใส่นะคะ การเป็นผู้ให้ เพื่อที่จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนนะคะ หรือการทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทนแบบนั้น ช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับลูกจ้างหรือว่าผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความเอ็นดูช่วยเหลือคุณเป็นพิเศษนะคะ หรือเป็นคุณเองนะคะ ที่พร้อมดูแลช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะ แบบไม่คิดมากคิดเยอะ ก็ทำให้การงานผ่านพ้นไปอย่างราบรื่น เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับการใช้เงินต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะมีความจำเป็นเรื่องของครอบครัว หรือบุตรหลานบริวารต่างๆ หรือเกี่ยวกับการทำบุญนะคะ การช่วยเหลือการทำทานต่างๆ ก็เกิดขึ้นได้ ไม่เหมาะกับการให้ใครหยิบยืมนะคะ อาจจะไม่ได้คืน เรื่องของสุขภาพนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ดี ช่วงนี้ก็เหมาะกับการวางแผนทำประกัน หรือว่าเก็บเงินไว้เผื่อฉุกเฉิน สำรองไว้ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์พบรักกับผู้ใหญ่ใจดี หรือคนที่มีน้ำใจ มีความอ่อนโยนนะคะ ภายนอกอาจจะดูแข็งๆ แต่ว่าภายในอาจจะเป็นคนที่จิตใจดี อันนี้ก็ถูกโฉลกกับชาวพฤษภ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักสดชื่น ช่วงนี้ก็ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันนะคะ มีเรื่องอะไรก็ ยอมยอมกันนะคะ ค่อนข้างผ่อนปรน แล้วก็มีความรักที่ลงตัวในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ